أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการวิถีรอมฎอนปี7อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เราจะออกอากาศทุกวันตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีตลอดทั้งเดือนรอมฎอนทางททบ.5 แห่งนี้จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดิฉันวิลามุนวเราะห์ค่ะ
และผมอิรฟาน วะห์มะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับจากท่านอานัส อิบนุมาลิกเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะละศีลอดก่อนละหมาดมักริบด้วยลูกอินทผลัมสดจำนวนเล็กน้อย ถ้าไม่มีอินทผลัมสดท่านจะละศีลอดด้วยอินทผลัมแห้งเล็กๆจำนวนหนึ่ง หรือถ้าไม่มีอินทผลัมแห้งท่านจะจิบหรือดื่มน้ำ 2-3 ครั้งรายงานโดยอัตติรมิซี
เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางรายการของเราจะเตรียมเนื้อหาสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยค่ะเรามาเริ่มต้นช่วงแรกกันด้วยช่วง Dr.Winai Talks ค่ะวันนี้อาจารย์วินัยจะมาเล่าให้เราฟังว่าเนื้อทางเลือกฮาลาลหรือไม่ค่ะ
โอ้โหเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับในช่วงที่2นะครับช่วง Halal Highlight ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับการยกระดับชีวิตให้มั่นคง จะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
พลาดไม่ได้นะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันในช่วงของ Dr.Winai Talks นะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปี7นะครับและผมยังอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรวินัยดาลันครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับอาจารย์ครับคราวที่แล้วเราได้พูดกันถึงนะครับเนื้อทางเลือกนะ
ครับ <laughs> ใช่
เราได้รู้กระบวนการและเหตุผลว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถึงได้คิดนะว่าที่จะทำเนื้อทางเลือกขึ้นมาด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกัน อันนี้ปัญหาในกลุ่มพี่น้องมุสลิมเราเนี่ย
อืม
ถ้ามันกระจายไปนะฮะหมายถึงว่ามีการนิยมมากขึ้นคราวนี้
ครับครับ
คำถามคือว่าเอ๊ะเนื้อทางเลือกที่ว่าเนี่ยถ้าสัตว์แน่นอนเรารู้เราเชื่อฮาลาลไม่ฮาลาลนะครับทีนี้เนื้อทางเลือกเนี่ยอาจารย์
ครับครับ ฮะ
มันจะมีทางยังไงมันต้องเข้าห้องแลบอะไรยังไงหรือเปล่าแบบไหนที่จะเป็นฮาลาลครับอาจารย์
ครับครับ มีการฟัตวาไปแล้ว
ครับผมฮะ
นะฮะจากสำนักจุฬา
อ๋อครับฮะฮะว่า
ราชมนตรีเรา นะฮะสดๆร้อนๆเลยพอดีบังเอิญผมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้วย
ละฮะละ อ๋อครับผม
นะก็นำเรื่องนี้เนี่ยไปพูดคุยกันมีคำถามอ่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าในกรณีแบบเนี้ยนะเนื้อทางเลือกเนี่ย
อืม
นะครับที่มันมาจากเซลล์สัตว์เนี่ย
อืมฮะ
เพราะเนื้อทางเลือกมันมีหลายแบบนะมันมี3กลุ่ม
ครับ อ่า
นะกลุ่มที่1ก็มาจากพืช plant based
จากพืช plant based
นะครับกลุ่มที่2ก็มาจากเซลล์สัตว์เนี่ย
เซลล์ที่ว่าฮะฮะ
กลุ่มที่3ที่เรายังไม่ได้พูดเลยก็คือมันมาจากการหมัก
อืม หมั
นะจากพวกเชื้อรา
กเชื้อราอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเลยไหมหรือไม่เกี่ยวมีเหมือนกัน
เป็นเหมือนเนื้อนะฮะแต่ว่าเหมือนเนื้อเป็น
อ่าฮะ
meat เหมือนกันนะแต่ว่าเขาเรียกว่า
อ๋อ
fermentation based meat เคยทานเทมเป้ไหมผมที่ทานมาตั้งแต่เด็กเพราะมันเป็นยาหวา
อืม
นะยาหวาเนี่ยเขาจะมีพวกถั่วเหลืองอะ
ครับ ถั่วเหลืองฮะ
ถั่วเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาหมักด้วยเชื้อราแล้วในที่สุดมันจะเป็นแผ่น
ครับ
เรามาหั่นกินโอ้โหอร่อยมาก
อืม ละ
พูดแล้วน้ำลายหก
ครับ
นะฮะเนี่ย
ฮะ
ผมที่โตมากับไอ้พวกเทมเป้เนี่ยก็เรียกว่าเราก็เรียกว่าเทมเป้เทมเป้หรือตัมเป้
อืม ฮะ อ๋อเหรอฮะ ครับ
นะฮะเวลาเราจะทำแกงรอแดะ
อืม
เราก็จะหั่นเทมเป้แทนเนื้อ
เหรอฮะเหรอฮะ
ไม่ใช้เนื้อเราก็ใช้อันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ในเทมเป้ก็จะในรอแดะแกงรอแดะเนี่ย
ครับ ฮะ
ซึ่งเป็นแกงผักนะก็จะมีพวกกุ้งมีพวกไก่อะไรต่ออะไรเนี่ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เทมเป้แทนเนื้อ
อื มอืมอืมอืม เหรอฮะ อ๋อครับ
นะแล้วมันก็จะมีโปรตีน แล้วก็เราจะเพาะโดยใช้ เชื้อรา
เชื้อราครับ
เชื้อรามันก็จะไปสร้างใยจนกระทั่งเต็มจนเป็นแผ่นเลย
อ๋อเหรอฮะ
เป็นแผ่นเพราะนั้นเนี่ย มันก็จะมีคุณค่าทางโปรตีนอะไรคล้ายๆกัน
เหมือนกันอ๋อคล้ายกันฮะ
แต่ว่าในกรณีของเซลล์เนี่ย
ครับ
นะพอไปทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามาขายกัน
อืม
วันนี้นี่มามีขายในเมืองไทยแล้วนะฮะแต่ว่าเพียงในคนบางกลุ่ม
เหรอฮะ อืม
นะครับบางครั้งเนี่ยเข้ามาทดลองกันแล้วก็ถามว่าใครอยากจะกินบ้างโอ้แต่มันแพง
เหรอฮะ
นะแผ่นเท่านี้เนี่ยราคาเป็นพันบาท
ครับครับ เหรอฮะ
เป็นพันบาทนะ
ณเวลานี้แสดงว่าแพงกว่าเนื้อจริงเลยฮะ
แพงมากฮะแพงแพงมาก นะยังแพงกว่า
อืม ครับ
ลักษณะวิธีการเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเอาเซลล์มา
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนกับผักไฮโดรโปนิกอ่ะ
ฮะฮะฮะ
ผักไฮโดรโปนิกเนี่ย
ครับ
มันก็มีเมล็ดพันธุ์เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำไปในน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืมอืมอืม ครับครับ
นะในที่สุดมันก็โตขึ้นมา
ฮะ
นะอันนี้เหมือนกันเนี่ยนะเราก็จะใช้ เซลล์มา
อืมฮึ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องเลี้ยงมันเพาะเลี้ยงในจานแผ่น
ครับ ครับ
นะในจานแผ่นเนี่ย
อืมฮะฮะ
นะครับแล้วเขาก็จะใส่พลาสมาที่ทำจากพืช
ครับ ครับอา
เนี่ยแล้วก็ทำมาเป็นพลาสมาเหมือนกับน้ำเหลืองที่อยู่ในเลือด
ครับครับ
นะฮะแต่ว่าใส่สารอาหารใส่อะไรต่ออะไรไปพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเนื้อขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อสีเทาๆนะครับเขาก็จะต้องไปผสมไขมันให้มันมีความนุ่ม
อะฮะ อือฮึ อ๋อฮะ
นะครับแล้วเขาก็จะใส่สี
ที่ว่า อืม
นะแต่งสีแต่งกลิ่น
ครับครับ
ประเด็นเลยก็คือ คนที่จะมีปัญหานี่มีสองกลุ่ม
ครับ
ก็คือพวกมังสวิรัติ
<laughs>
มังสวิรัติเนี่ยเขาก็ต้องไปนั่งคิดกันว่า
ครับ
ไอ้ที่ในลักษณะเพราะว่ามังสวิรัติเนี่ย
ฮะ
นะครับ กรณีของที่ในฝรั่งกับของคนไทยเนี่ยมังสวิรัติไม่เหมือนกันนะ
ครับ เหรอฮะอะฮะ
คนไทยเนี่ยมังสวิรัตินี่แปลว่า งดเนื้อไม่กินเนื้อ
อืมไม่กินเนื้อครับ
ไม่กินเนื้อ
ครับ
ในฝรั่งเนี่ยของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าพวกเวจเตเรียนคือกินผัก
อา
ก็เรียกไม่เหมือนกันก็กินผักเพราะนั้นเนี่ยในกรณีของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเขากินผัก
<chuckles> อือฮึ
แล้วก็เนื้อพวกนี้เขาไม่ถือเป็นเนื้อ
ไม่ถือเป็นเนื้ออ๋อครับๆ
นะแต่ของเราเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่ากรณีของมังสวิรัติเนี่ย ยอมรับในลักษณะแบบนี้ได้ไหมปรากฏว่าเขารับได้
อ๋อครับ
เพราะมันไม่มีประเด็นของมังสวิรัตินี่ที่เขาไม่กิน
อือฮึๆ ครับ
เนื้อสัตว์เพราะมันมีการฆ่าสัตว์
อ๋อประเด็นอยู่ตรงนั้นเออครับแต่นี่ไม่ได้ฆ่าใช่ๆ
ตอนนี้มันไม่มีการฆ่าสัตว์ นะแต่ว่าพอมันออกมาแล้วหน้าตามันก็เหมือนเนื้อสัตว์เลยนะมันก็มีการนำไปพูดคุยกันที่ในคณะกรรมการฟัตวา
อืม อ๋อครับเออๆๆครับ
ของท่านจุฬาราชมนตรี นะครับเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับๆเป็นไงครับ
นะฮะออกมาในที่สุดเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นคณะกรรมการฟัตวาของท่านจุฬาราชมนตรีไม่ได้เป็นชุดแรก
ครับ
เขาฟัตวากันมาหลายประเทศแล้ว
อ <chuckles>
<laughs> นะ เขาก็ฟัตวาว่ามันก็ฮาลาล
ฮาลาล
ให้บริโภคได้
อืม
นะครับเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องของเซลล์ถ้าประเด็นมันจะอยู่ตรงที่ว่า
เซลล์ที่สัตว์ยังไม่ตายด้วยใช่ไหมครับ
เซลล์ของสัตว์ที่ยังไม่ตาย
อาใช่
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ย นะครับเขาก็มีการ กิยาสนะการกิยาสจะเทียบเคียงกัน
อาครับๆครับ
นะครับว่า กรณีแม้ว่า สัตว์พวกนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะทำให้
ครับ
มีการเชือดเราก็อาจจะมีกรณีว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องเป็นสัตว์ที่มีการเชือดเขาก็ไปเอาเซลล์มาจากสัตว์ที่เชือด
เออๆๆอะฮะ ตอนนี้ถ้าสัตว์เชือดที่ว่าเนี่ยก็คือต้องเชือดโดยถูกต้องตามหลักการใช่ไหมฮะ
ถูกต้องไง ซึ่งมันก็เอามาได้
เอานะอันนั้นโอเคแน่นอน
นะ ถ้าเอามาอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็มาเพาะเลี้ยงก็ใช้ได้
อืมก็ใช้ได้แต่ถ้าเชือดแล้วไม่ได้ตามหลักการนะ
ตอนนี้เนี่ยกรณีของเราเนี่ยเราบอกว่า
เนี่ย อ่า
จำเป็นที่จะต้องเชือดอย่างถูกต้อง
อ่าครับ
นะแต่ว่าบางประเทศนี่เวลาเขาบอกว่าไม่ต้องเชือดก็ได้เพราะว่ามันเอามาในสัตว์ยังไม่ตาย
อืม ครับเออสัตว์ยังไม่ตาย
นะครับแล้วก็มีการกิยาสมาว่า กรณีของเราเนี่ยมันมีหะดีษเรื่องของคนที่
อ๋อครับฮะฮะ
เนื้ออูฐไปเชือดอูฐมาอย่างเงี้ยสัตว์ที่ยังเป็นอยู่เนี่ย
อ๋อเอา
แล้วมากิน
เชื่อแต่เฉพาะเนื้อมาเออ
เชือดเนื้อมาอูฐก็ยังเป็นอยู่
เออ เออเออเออ
แล้วก็ไปตัดโหนกมาบ้างตัดอะไรมาแล้วก็มากิน
ครับครับครับอืม อืม
กรณีแบบนี้อิสลามห้าม
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็กิยาสแบบมันคล้ายกัน
อืมอ๋อครับครับครับ
นะมันคล้ายกันในลักษณะแบบนี้เอาเซลล์ที่มันจากสัตว์ที่ยังเป็นอยู่
เออเออเออ ฮะฮะฮะ ยังเป็นอยู่
นะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะในการผลิตเนี่ยเขาก็เอาเซลล์ มาจากสัตว์ที่มันถูกเชือด ตายแล้วได้
อ๋อถูกเชือดครับครับครับอืม
ตายแล้วเนี่ยได้ประเด็นก็คือเมื่อมาเพาะเลี้ยงแล้วใช้ได้ไหมอันที่หนึ่ง
อืมอืม อืม
สัตว์จะต้องฮาลาล
อ่า
สัตว์นั้นจะต้องฮาลาล
เรียกว่า พื้นฐานเลยแหละแรกฮะต้นน้ำต้องฮาลาลฮะ
ครับนะสัตว์ ต้องฮาลาล แล้ว หลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเชือดไหมไม่ต้องละ
อืม อืมใช่
เพราะมันเชือดมาเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> นะกรณีในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
ในเรื่องของฮาลาลก็ไม่มีปัญหา
อืม
นะครับ ในส่วนของบางประเทศเนี่ยเขาก็ฟัตวากันไปแล้วไม่ต้องเชือด
ไม่ต้องเชือดก็ได้เออ
ไม่ต้องเชือดเอาสัตว์
ครับ
มาเลยเนี่ยสามารถที่จะเพาะเลี้ยงไป แล้วก็เชื่อกันว่าในอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะบริโภคเนื้อสัตว์พวกนี้แล้วมันจะมีรสชาติเหมือนกับ
ครับ อืม
เนื้อที่อยู่ใน
ครับ
ธรรมชาติ
อืมฮึ
นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่เขาก็เตรียมรับของการที่มันมีประชากรที่มากมาย
การเปลี่ยนแปลงครับอืม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนแปลงเรื่องของ
ครับ
อากาศที่ร้อนขึ้น
นะฮะ
นะฮะแล้วมันก็จะมีเวลาเราปลูกธัญพืชเนี่ยเวลาเราปลูกพืชเนี่ยนะฮะในนาข้าวเราเนี่ยนะครับมันจะสร้างก๊าซเราเรียกกันว่ามีเทนก๊าซมีเทนนี่จะเป็นเรื่องของก๊าซ
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ อืมอืม เรื่องกระจก
ที่มันสร้างปัญหาเรือนกระจกด้วย
อืมอืมครับ
แล้วก็กรณีที่เราเผาซังข้าวอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไปสร้างคาร์บอนไดออกไซด์
ครับใช่ อือฮึอืม
ก็ไปสร้างก๊าซเรือนกระจกเช่นเดียวกัน
อืมอืม
นะแต่กรณีแบบนี้ไม่มี
อืม
นะ พืชอะไรต่างๆที่เรามาเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะเอาพืชมาสกัดนะครับหรือว่าเพาะเลี้ยงจนกระทั่งได้เซลล์พวกสารอาหารพวกนี้มานะแล้วเราก็มาเลี้ยง
อือฮึอือฮึ ครับ อืม
เซลล์สัตว์อีกทีหนึ่ง
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะทำเป็นหลายแบบ
อือฮึ
นะฮะเดี๋ยวนี้นี่มันจะมีเรื่องของการทำฟาร์มแบบแนวตั้งพืชที่เขาปลูกแนวตั้งเนี่ย
ครับ
ก็คือปลูก
อือฮึ
เป็นลักษณะเป็นแท่งเป็นตึก ขึ้นไปแล้วก็ปลูกพืช
อืมๆๆอืม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันทำฟาร์มก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำเป็นฟาร์มใน
ครับ
จานกระเบื้องไปเลย
อืม
จานกระเบื้องแล้วก็เสร็จเรียบร้อยมันก็สามารถที่จะสร้างจนกระทั่งเป็นเซลล์อะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ในสภาพของฮาลาลเนี่ยเราเคย ตีความกันเรื่องของ
อาครับ
GMO เนี่ยดึงยีนมา
อืม
แล้วก็ตีความก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือถ้าสมมติว่าเราเอายีนมาจากสัตว์ที่ฮาลาล
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาใช่ไหมอันนี้อืม
ไม่มีปัญหา นะครับไอ้ตรง GMO เนี่ยในที่สุดเขาไปเลี้ยงเป็นสัตว์
ครับ
ถ้าจะทานสัตว์ก็ต้องเชือด
อืม
นะฮะแต่อันนี้เนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงเป็นสัตว์มันเป็นแผ่นมาเลย
แต่นี่มัน มันมาเป็นชิ้นอืม
มันมาเป็นชิ้น
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรุง เป็นอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
ประเด็นเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่การยอมรับของผู้บริโภคซึ่งจะกลายเป็นประเด็นใหญ่
ครับ ครับ
นะฮะ
ต้องทำความเข้าใจนะนี่อาจารย์ครับอืม
ต้องใช่ ในกรณีของ
ครับ
ฮาลาลเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเนื้อพวกนี้มันจะฮาลาลหรือไม่ฮาลาลประเด็นก็คือผู้บริโภค
ใช่ ใช่ใช่ใช่
รับหรือไม่รับ
รับหรือไม่รับใช่ครับ
นะผมยกตัวอย่าง
ครับ
สิงคโปร์เนี่ย
ครับ
นะครับเวลาเขาอยากจะได้น้ำเนี่ยเขาจะไปเอามาจากมาเลเซีย
อืม
อยู่ดีๆวันดีคืนดีมาเลเซียผมไม่ให้น้ำละ
<chuckles>
<laughs> นะ
ครับ
สิงคโปร์เขาก็คิดวิธีใหม่เขาก็บอกเขาจะทำน้ำจากทุกแหล่งยกตัวอย่างเช่นจากน้ำทะเล
อืม อืมน้ำทะเลเออ
และตอนหลังเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนนั้นโก๊ะจกตงอ่ะ
ครับ ครับครับ
ผมจำได้นะครับไปเอาน้ำปัสสาวะ
อือฮึ
ของตัวเอง
เออๆๆ
นะดึงเอาพวกสารสิ่งของเสียอะไรต่ออะไรเนี่ยออกหมด
ออกหมด เออๆ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยจนกระทั่งได้น้ำกลั่น
เออ
ที่สะอาดมาก
เออๆๆ
ถามว่าผู้บริโภคซื้อไหมครับไม่ซื้อ
<chuckles> ทำใจไม่ได้นะอันนี้
เขา <laughs> ไม่ซื้อเพราะนั้นเรื่องของการยอมรับของผู้บริโภคในกลายเป็นประเด็นใหญ่
อืมครับผม
นะเรื่องของเนื้อ
ครับ
นะที่เราเรียกกันว่าเนื้อสังเคราะห์หรือว่าพวก synthetic
อืมๆ
meat นะครับหรือว่าพวก
ครับ
cell based meat เนี่ย
ครับ
นะฮะในที่สุดแล้วเนี่ย เราจะต้องมานั่งดูกันว่าผู้บริโภค
รับได้ขนาดไหนใช่
มุสลิมเนี่ย ว่าไง ผู้บริโภคที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาอาจจะไม่มีปัญหา
อืม ครับๆ
แต่ผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าขณะนี้เราสามารถที่จะ เลี้ยงวัวได้เขาก็ตอนนี้กันวันก่อนเนี่ยที่เราคุยกันน่ะ
ยังทานเนื้อได้ปกติครับ อืม
เฮ้ยเราก็มานั่งคิดกันเอ๊ะแล้วตกลงเราจะเชือดกุรบานกันยังไง <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเรา
<chuckles> เออๆ เออ
ในความเชื่อของเราเนี่ยนะครับเราเชือดกุรบานเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มีพาหนะ
ครับครับ ครับ
นะไปใช้ในวันกิยามัต
ๆครับ
กรณีแบบนี้เราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ เรื่องของความเชื่อมันจะเข้ามามีส่วน
อืม ครับ
นะครับอย่างมากในเรื่องของความนิยม
อืม ครับผม
นะครับ เวลาเราเชือดเนี่ย นะครับเราเข้าใจว่านะในความเข้าใจของเราเนี่ยก็คือว่าเราเป็นเรื่องการทรมานสัตว์
อะฮะ ครับ
นะฮะนั้นเนี่ยเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรืออะไร
ครับแต่โดยหลักการอิสลามแล้วไม่ใช่ครับอาๆไม่ใช่
แต่วิธีการอิสลามไม่ใช่ นะ
อืม
ครับเรื่องของการทำในลักษณะนี้นอกจากเราจะขึ้นสวรรค์แล้วก็สัตว์เหล่านั้นก็จะขึ้น
ครับครับครับๆ
ไปกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของวิธีคิดเรื่องของ
อืม
จริยธรรมเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวกำหนดด้วยเรื่องของศาสนาความเชื่อ
ครับ อืม ครับ ครับผม
นะครับผมก็คิดว่าเราจำเป็นที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาพิจารณาด้วย
ครับผมเอาละครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าอาจจะต้องเป็นสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่เรื่องฮาลาลอาจารย์ก็ได้พูดถึงแล้วแต่นี้เรื่องการยอมรับนั่นก็เป็นอีกมิติหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ในช่วงของ
ครับ ครับ
Dr.Winai Talks นะครับเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมและท่านรองศาสตราจารย์ Dr.Winai Dahlan คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผมนายอับดุลลอฮ์บากานะครับก็ปัจจุบันเป็นประธาน กลุ่มโคเนื้อ วิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านบูเกตจคานะครับ สำหรับจุดเริ่มต้นของชบานะครับที่มาทำฟาร์มตรงนี้นะครับก็คือเริ่มเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วเริ่มต้นจากฟาร์มเล็กๆในชุมชนนะครับโดยการรวมกลุ่มกันของคนที่ทำอาชีพเลี้ยงโคเนื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ มาคุยกันว่าเราจะทำอาชีพโคเนื้ออย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงและก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับจากนั้นเราก็ขยับจากคนเลี้ยงวัวธรรมดาทั่วไปนะครับเมื่อ2ปีที่แล้วเราก็ขยับมาทำเป็น butcher เองนะครับก็คือชำแหละเนื้อและก็ตัดแต่งเองนะครับแต่ที่จริงก็ตอนที่เราทำ butcher เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจ 100% ว่าเราจะทำขนาดนั้นแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เพราะว่าพ่อค้าที่รับเนื้อจากเรารับวัวจากเราเนี่ยเขา cancel order ทั้งหมดวัวที่อยู่ในคอกที่อยู่ในฟาร์มของวิสาหกิจชุมชนนะครับทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องหาวิธีการจัดการนะครับโดยเราก็ลอง butcher เองตามภาษาที่แรกก็ butcher แบบบ้านๆนะครับจากนั้นก็ไปดู YouTube ไปหาเครื่องมือเครื่องไม้มาทำนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่าชบาบีฟนะครับในเมื่อสักต้นปีที่แล้วนะครับตอนที่โควิดเริ่มเข้ามาใหม่ๆนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับชบาก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของคนในพื้นที่นะครับงั้นเวลาเราจะสร้างแบรนด์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราก็คาดหวังว่าเราต้องเอาอัตลักษณ์ที่พูดถึงชบาปุ๊บ ที่จริงชบาภาษามลายูเรียกว่าบุหงารายอนะครับเป็นดอกไม้ประจำถิ่นของคนแถวนี้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้พอทุกคนได้ยินปุ๊บรู้สึกว่าโอเคทุกคนเป็นเจ้าของนะครับไม่ใช่แค่ชบาบีฟมีเจ้าของอยู่ 2-3 คนหรือเป็นกลุ่มแค่กลุ่มเดียวนะครับแต่เราพยายามจะสร้างให้ชบาบีฟเนี่ย เป็นเหมือนโคขุนโพนยันคำที่ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในแบรนด์นี้นะครับ ในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เราทำแรกเริ่มเนี่ยเราก็ไม่ได้ต่างจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอื่นๆนะครับเพราะด้วยความช่วยเหลือของทั้งธนาคารธกส.ทั้ง ปศุสัตว์อำเภอและก็ปศุสัตว์จังหวัดนะครับที่เข้ามารวมกลุ่มพวกเรากันนะครับที่แรกก็ไม่ได้มีความต่างอะไร เงื่อนไขของปศุสัตว์ก็คือว่าให้ทุกคนเลี้ยงวัวถึงมาจับกลุ่มกันได้ใช่ไหมครับทีนี้พอเราทำแบบนี้ไปสักพักนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งถ้าทุกคนเลี้ยงวัวกันหมดเนี่ยเหมือนในบริษัทมีตำแหน่งเดียวกันหมดเลยเนี่ยมันก็ไปต่อยากใช่ไหมครับทั้งนั้นเราก็ขยับขยายบางคนไม่พร้อมที่จะเลี้ยงวัวก็ไปฝึกฝีมือไปทำ ด้านอื่นเช่นผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่งเกษตรกรเลี้ยงวัวเคยเลี้ยงวัวอยู่แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ถนัดเรื่องของการ butcher เราก็ อบรมทั้งด้าน butcher ให้ นะครับ butcher ก็คือการตัดแต่งเนื้อนะครับให้ออกมาเป็นรูปสัดส่วนต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเนื้อด้วยนะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายของสินค้าชบาบีฟนะครับเราเริ่มต้นตอนนี้เรามี3แบรนด์ด้วยกันภายใต้ชบาใช่ไหมครับมีตั้งแต่ต้นน้ำก็คือที่เป็นชบาฟาร์มที่เป็นส่วนของการเลี้ยงโคขุนนะครับแล้วก็ผลิตอาหารสัตว์เองนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเนื้อวัวปลอดสารเร่งเนื้อแดง 100% จากนั้นก็นำเข้าสู่โรงตัดแต่งนะครับภายใต้แบรนด์ก็คือชบาบีฟตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่เนื้อสไลด์นะครับเนื้อก้อนที่ขึ้นรูปเป็นเนื้อส่งร้านชาบูนะครับแล้วก็เป็นเนื้อสเต็กนะครับเป็นทีโบนโทมาฮอกนะครับพิคันย่าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเนื้อบดนะครับแล้วก็ พวกที่เหลือก็คือเป็นร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรพวกนี้นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าของชบาบีฟนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รัก ในการกินเนื้อแล้วก็รักสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อวัวของชบาบีฟเนี่ยปลอดสารเร่งเนื้อแดง 100% นะครับเพราะเรากล้าการันตีเพราะว่าเราเป็นคนผลิตอาหารสัตว์เองด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ปัจจุบันจากชบาบีฟเนี่ยเดิมเราเป็นแค่คนตัดแต่งเนื้อใช่ไหมครับก็มี การเรียกร้องจากลูกค้าว่าอยากกินของที่พร้อมเสิร์ฟบ้างเราก็เลยมีไอเดียตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเอ๊ะเราอยากจะทำเป็น Farm to Table ก็เลยเกิดเป็นชบาเบอร์เกอร์ร้านเล็กๆหน้าแห่งนี้นะครับ สำหรับในส่วนของชบาฟาร์มนะครับที่จริงชบาฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ฟาร์มเดียวนะครับที่จริงก็คือเป็นกลุ่มคนเลี้ยงเล็กๆที่ ก็คือชาวบ้านหนึ่งคนเลี้ยงกัน 2-3 ตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็กระจายทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลนะครับ ตอนนี้ก็ขยับไปเป็นกลุ่มแปลงใหญ่โคเนื้อรามันนะครับงั้นในส่วนของ ชบาฟาร์มเนี่ยเราตอนเริ่มต้นจริงๆเราเลี้ยงกันหลายสายพันธุ์นะครับเอาง่ายๆคือมั่วเลี้ยงไม่หมดเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเนื้อที่ใช่กับชบาฟาร์มแล้วก็เหมาะกับเราที่จะทำเป็นเนื้อ พรีเมียมขึ้นไปเนี่ยก็คือมีอยู่2สายพันธุ์ในพื้นที่นะครับก็คือส่วนของวัวชาโลเล่นะครับสายพันธุ์ชาโลเล่นะครับแล้วก็สายพันธุ์ Black Angus นะครับทั้งนั้น 100% ตอนนี้ที่มีอยู่ที่ฟาร์มวัวเราเนี่ยก็คือเป็นวัวสายพันธุ์ชาโลเล่ลูกผสมชาโลเล่นะครับแล้วก็ลูกผสมแองกัส ในตอนเริ่มต้นนะครับเราก็ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเราใช้เลื่อยธรรมดาในการ butcher เนื้อนะครับทีแรกเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยมีความคิดว่าเราจะต้องมาตัดแต่งเนื้อเองนะครับเพื่อที่จะได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือ ต้นทุนในการอบรมพวกนี้ราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับเพราะต้องใช้วัวหนึ่งตัวเพื่อมาสอนคนอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ ปัญหาตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะหางบประมาณขอไปที่หน่วยงานรัฐเพื่อของงบประมาณในการที่จะไปเรียน butcher นะครับแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นโควิดมาพอดีเดินทางไปกรุงเทพไม่ได้ ผมก็เลยอาศัย YouTube นี่แหละนะครับเราเรียนรู้จาก YouTube พูดได้ว่าเกือบ 100% จาก YouTube นะครับไปดู YouTube ว่าเขาสอนการตัดแต่งเนื้อเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆซื้อเครื่องมือเข้ามานะครับพอเรามั่นใจว่าเราทำได้ก็ค่อย ซื้อเครื่องมือเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างนะครับถึงตอนนี้เราไม่ถึงกับเป็นอุตสาหกรรมใหญ่แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็น SME อยู่นะครับก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่พอทำธุรกิจต่อได้นะครับ สำหรับผลตอบรับของลูกค้าจากเนื้อชบาบีฟนะครับชบาบีฟเนี่ยเริ่มต้นเราขายบนออนไลน์ 100% นะครับเราทำตลาดบนออนไลน์ ก็ส่วนหนึ่งผมอยู่สาขาคอมพิวเตอร์นะครับก็สอนคอมพิวเตอร์อยู่ก็พอมีความรู้เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่บ้างนะครับแล้วก็ปรึกษาทีมเพื่อนๆที่ทำตลาดออนไลน์นะครับงั้นเราเริ่มต้นจากตลาดออนไลน์พอลูกค้าในตลาดออนไลน์เริ่มติดแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าก็เริ่มถามแล้วหาซื้อได้ที่ไหนบ้างใช่ไหมครับงั้นเราก็พอจะมีอำนาจต่อรองกับร้านค้าที่สินค้าของเราไปวางในร้านของเขานะครับตอนนี้ทั้งหมดที่เป็นร้าน Fresh Mart นะครับเราก็มีใน3จังหวัดเนี่ยมากกว่า14ร้านนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปที่ร้านอาหารด้วยประมาณ 7-8 ร้านนะครับตอนนี้ขยับถึงสงขลานะครับบางร้านก็อยู่ในเขตสงขลาด้วย ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับจะถือว่าเป็นวิกฤตก็ได้ จะมองเป็นโอกาสครั้งใหญ่ในการเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะครับผมมองว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสอะไรเล็กๆอยู่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับอยู่ที่ว่าเราจะสู้กับมันแล้วก็เอาชนะมันได้ไหมนะครับงั้น การเกิดของชบาบีฟเนี่ยเกิดเพราะวิกฤตนะครับเพราะว่าพ่อค้าที่เคยรับซื้อเนื้อวัวจากเราเนี่ยเขากลับยกเลิกออเดอร์นะครับเขายกเลิกออเดอร์ทำให้วัวเป็น 30-40 ตัวอยู่ในฟาร์มวัวเราเนี่ยไม่มีตลาดใช่ไหมครับเราก็เลยจำเป็นต้องมาทำ butcher เองมาตัดแต่งเองมาขายเองอะไรพวกนี้นะครับในจุดเริ่มต้นของวิกฤตเนี่ยเราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตอนประมาณเดือนมีนาเมษาของปีที่แล้วเนี่ยนะครับใกล้ๆเข้ารอมฎอนใช่ไหมครับอันวิกฤตมันเกิดช่วงนั้นพอดีในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนอะไรที่คนมุสลิมเราเป็นเทศกาลแห่งการกินที่จริงถือศีลอดใช่ไหมแต่เหมือนเป็นเทศกาลแห่งการกินเนี่ยเฉพาะเดือนรอมฎอนเดือนปีที่แล้วเดือนเดียวเนี่ยเราขายได้ล้านกว่าบาทนะครับเราก็เลยรู้สึกมั่นใจก็เลยซื้ออุปกรณ์พัฒนา butcher ให้เก่งขึ้นมานะครับ ถ้ามีใครเกษตรกรคนไหนที่สนใจในการเลี้ยงโคขุนนะครับผมว่า คนส่วนใหญ่ในพื้นที่บ้านเราเนี่ย การเลี้ยงวัวไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขานะครับแต่อาจจะต้องเปลี่ยนทัศนคติหรือ mindset ในการเลี้ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องมี mindset ก่อนเราจะเลี้ยงยังไงให้มันมีราคาแพงนะครับไม่ใช่เลี้ยงยังไงให้เราสบาย ที่สุดใช่ไหมครับถ้างั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยน mindset ว่าเราจะเลี้ยงยังไงให้วัวของเราราคาแพงเช่นวัวที่ฟาร์มเนี่ยตัวหนึ่งประมาณ 80,000 70,000 นะครับบางตัวเนี่ยเกือบแสนนะครับงั้นเราจะทำยังไงให้ตรงนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องเปลี่ยน mindset ก่อนนะครับว่าเราต้องเปลี่ยนจากเลี้ยงง่ายๆเป็นเลี้ยงเพื่อให้ได้เนื้อที่คุณภาพก่อน ส่วนวิธีการเลี้ยงไม่ยากครับเกษตรกรทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะครับทางร้านชบาเบอร์เกอร์ก็เปิดบริการ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับแล้วก็หลังอิชออีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ ต้องการหาอาหารอร่อยๆมาเปิดบวชนะครับก็ยินดีเชิญที่ร้านได้นะครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดโครงการ การพัฒนาผู้ประกอบการสู่พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการไทยส่งเสริมการเปิดตลาดฮาลาลสากล โดยเราจะสอนวิธีการสร้างเว็บไซต์ขายของเป็นของคุณเอง ผ่านแอปพลิเคชัน S-Shop พร้อมสอนถ่ายภาพโดยช่างภาพมืออาชีพฟรี สำหรับผู้ประกอบการใดที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-014-9204 ติดต่อคุณตวน และอีกช่องทางเพจ Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ2ช่วงรายการที่ได้นำเสนอไปวันนี้เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รายการวิถีรอมฎอนปีที่7ยังคงครบรสเนื้อหาสาระน่ารู้ที่น่าสนใจตลอดทั้งเดือนรอมฎอนออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 น.ถึง 4 น.30 น.ทางททบ.5 นะครับอย่าพลาดชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ